เริ่มเกมครับขอนแก่นเป็นฝ่ายเคลียร์ ทิศมองแล้วเปิดมาตรงนี้โป่งเสาแรกเรียบร้อยครับขอนแก่นยูไนเต็ดขึ้นนำครับจากธนาชนะบุตรครับ ในนาทีที่2เท่านั้นฮะขอนแก่นยูไนเต็ดนำไปแล้วเด้อพี่น้องวันนี้ผมยังไม่ค้างหวังว่าจะเห็นอยู่นะฮะแต่ตอนนี้นำไปแล้วธนา โอ้ ตอนนี้อ้าวโล่งๆครับเชียงรายไม่ยิงเองครับ ตู เปลี่ยนทางไปทางขวาครับรัชนนท์ มองแล้วจี้มาแทงไปโอ้โหแทงแรงไปไหนครับได้ไหม คอร์โดยังได้เปิดมาตรงนี้ เอาสองมีอาทิตย์โดนทำฟาวโอ้โหจังหวะนี้ฮะ อาทิตย์วิ่งเข้ามาแล้วยิงตรงนี้แต่ติดหัวไปหน่อยฮะแม่ ยังได้เตะมุมครับอาทิตย์สุนทรพิษ มาเชียงรายบุกมายิง เอาละเชียงรายพุ่งมาตรงนี้ เทวา ให้มาที่อดิศักดิ์ เก็บบอลเล่นเองครับสุวิทย์เปิดขึ้นมาเลยครับมีนาธานอยู่ข้างหน้ามาแล้วฮะนาธานอ้าวนิดเดียวฮะ ธนามาตรงนี้ให้อาทิตย์เปิดย้อยๆคอลลาโดโป่งตั้งมาตรงนี้ชลินยิงไหมชลินตั้งมาตรงนี้เทวายิงเรียบร้อยครับเทวาแสงนาโก2-0ครับขอนแก่นยูไนเต็ดออกนำอีก จากเทวาแสงนาโก คอลาโดวิ่งมาแล้วยิงตรงนี้คอลาโด อย่างได้ครับธนาเปิดตัดมาตรงนี้โอ้โห เทวาเปิดอ้าวฉลับมาตรงนี้ธนาจับแล้วยิงโอ้โห โอ้ลูกชลินเร็วกว่าอาทิตย์เอาบอลลงสวยอาทิตย์มองแล้วมาแล้วฮะธนาบุกมาแล้วครับ ไปแล้วฮะมี speed ขึ้นมาครับสุวิทย์มาตรงนี้สุวิทย์มองแล้วเปิดตรงนี้นาธานโอ้ย โอ้โห โยนยาวครับเชียงราย จี้มาตรงนี้ได้ไหมยังเคลียร์ไม่ได้เอ้ย ที่เทวา มาแล้วนาธานวิ่งมาตรงนี้มีใครมาช่วยไหม นาธานตักมาตรงนี้คอลาโดจับหนึ่งแล้วยิงตรงนี้คอลาโดโอ้โห โอ้โหตั้ง อาทิตย์เปิดมาเสาแรก ชะลินโอ้โหยิงยัดใส่นะครับ คืนมาที่โคโบ มองแล้วเปิดไหม ยังเปิดไม่ได้ครับโคโบตักมาตรงนี้คอลาโด พาแล้วคอลาโดยิงเองโอ้ย คอลาโดยิงยัดเลยฮะเมื่อสักครู่แต่ว่าผู้รักษาประตูก็ยังสกัดไว้ได้นะฮะ บอลติดครับตรงนี้มาแล้วสวิตให้มาที่ธนาไปแล้วครับธนาชนะบุตร ธนา นาธานยิงโอ้ ผมขอตัดภาพช้าออกไปเลยเพราะว่า มันเกิดปัญหาครับไม่มีคนช่วยคุมครับ มันไม่ทันครับ ขอไปจริงมา คอลาโดไปแล้วมาแล้วคอลาโดพาไปเองตรงนี้คอลาโดไปแล้วตัดมาตรงนี้แถว2มีใครธนายิงเตวิติดขอโทษ อีกครั้งครับ ธนาอีกครั้งธนาเปิดติดอีกครั้งครับ ธนายังไปได้ธนาตรงนี้ธนาเปิดโอ้ยิง4 5 6 7 ครั้งครับ โอ้โหเสียว ดูคนเดียวของที่ธนา มาตรงนี้ให้คอลาโด จี้ไปแล้วคอลาโดแล้วซัดด้วยซ้ายอีกแล้วโอ้โหเนี่ยฮะ ยังทันครับ แล้วเปิดตัดมายังมีเทวา สกัดไม่ได้ตรงนี้คอลาโดบอลลงสวยคอลาโดไปแล้วครับสตาร์ทรถไปแล้วคอลาโด ไปแล้วตรงนี้มาเองคอลาโดให้มาที่ธนาลำหน้าโอ้โห ฟรีคิกของทางเชียงรายครับ เปิดมาตรงนี้ได้โมงตรงนี้ศิริวัฒน์เคลียร์ไม่ได้เอ้าโอ้ รับกระชอกครับศิริวัฒน์โอ้โห จับบอลไม่ดีครับศิริวัฒน์ไม่เป็นไรฮะ ตีไข่แตกแล้วครับเชียงราย
สโมสรเชียงรายซิตี้ได้ประตูจากผู้เล่นหมาย
มาแล้ววิ่งตรงนี้ โคโบแหมไม่ได้ครับแล้วยิงครับธนา คอลาโดยิงชัวร์ครับนี่ฮะเอาจนได้ครับเปาโลคอลาโด นี่ฮะพี่แกเอาจนได้ฮะโอ้ ยิงสักทีฮะโอ้ แกว่าจะยิง ออกทางมาอีกครั้งครับจากเปาโลคอลาโด แล้วเปิดไปเสาสอง เชียงรายเปิดอีกครั้งครับยังรับไม่ได้ครับสิริวัฒน์ อาทิตย์เล่นเร็วมาให้นาธานตรงนี้เลยครับนาธานยิงเลย เปิดมาตรงนี้ยังติดโคโบ ได้เปิดยัดมาอีกแล้วตรงนี้โอ้โหเอ้ายังไงโอ้โห เกือบไปครับตรงนี้ราย เล่นสั้น แล้วยัดเลยตรงนี้อุ้ยได้โมงครับเชียงราย เปิดมาตรงนี้ได้โมงโอ้โหยังไงเคลียร์โอ้โห ได้ฟาวก่อนครับ อาทิตย์ เปิดมานี่ลอยยิงเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เปิดมาครับโคโบไปที่คอร์ราโดสวยครับคอร์ราโดบอลลงสวยมองด้วยหลอกด้วยสายตาคอร์ราโดให้มาที่ธนาให้มาทางขวาที่จักริดมองแล้วเปิด บอลที่สุวิทย์ยังได้ ไม่ทันนะ อาทิตย์เปิด ตรงนี้อาทิตย์เปิดมาหล่นเอ้ารับหลุดมือแล้วทาคุโมะยิงไอ้จับเว็บยิงไอ้ชึบทาคุโมะยิงโอ้โห โอ้ ฟรีคิกเดี๋ยวผมอาทิตย์เปิดเสาแรกจวด โตกลับตรงนี้ครับเชียงราย เคลียร์ออกไปได้ครับตรงนี้โจแจ๋ว ออกบอลเลยครับศิริวัฒน์ บอลที่ธนา ให้มาตรงนี้ไม่ล้ำหน้าครับชะริน เอ้ยเจ็บอุ้ยไม่เป็นไรครับตรง แก่นยูไนเต็ดจะเปลี่ยนตัวคนสุดท้ายครับธีรวัฒน์มัคคารมฮะ เชียงรายตั้งป้อมแล้วยิงไหมไม่ยิงให้เบอร์8เบอร์8ชื่ออะไรไม่รู้มาให้เบอร์3อีกครั้งหนึ่งไม่ล้ำหน้าแล้วยัดตุ้ม จักริดวิ่งไปแล้วบอลที่ทาคุมุ ให้บอลช้าจิรวัฒน์ จักริดให้มาที่จิรวัฒน์อีกครั้งครับจิรวัฒน์ยัดตรงนี้ ล้นมาอย่างมีสุวิทย์ เล่นกับคอลโลโดตั้งป้อมแล้วให้สุวิทย์อีกครั้งสุวิทย์ยัด แน่ๆไม่ใช่ฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะ บอลแทงไปให้จักริดสวยครับตรงนี้จักริด เปิด ทาคุมุนิชิฮาระเรียบร้อยครับ ครับเจแปนเนสไตล์ยิงเข้าไปครับโอ้โห assist โดย จักริดส่งมานิ่งจริงๆครับที่ทาคุมุฮะ บอลให้อาทิตย์ให้มาคอลาโด เดซี่ สวิตไปแล้วครับสวิต ให้มาชลินปล่อยมาธนายิงเรียบร้อยครับโอ้โหธนา ชนะบุตรกุ๊ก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  โอ้ธนาชนะบุตรครับ
สโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข6ธนา ชนะบุตร
ถ่ายรูปหน่อยเร็วถ่ายรูปหน่อยโอเค ศิวัตรมองแล้วเปิดย้อยๆมาตรงนี้เอาบอลลงสวยโคโมแล้วชลินโอ้ ลายเปิดมาตรงนี้ยังมีจักริดเคลียร์ เชียงรายทำกันเพื่อสวยครับตรงนี้โอ้ย เชียงรายนี่บอลทำชิ่งนะครับบอลชิ่งสวยมากครับเชียงรายผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมการแข่งขัน90 นาทีครับขอนแก่นยูไนเต็ดบุกมาเก็บ 3 แต้มสำเร็จครับ
หมดเวลาการแข่งขันสโมสรเชียงรายซิตี้ 1 สโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด
ในถิ่นเชียงรายซิตี้นะฮะ ก็ยังนำเป็นที่ 1 ของตารางคะแนนที 2นะครับ
5 ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาสองสโมสรด้วยครับ